พร้อมเที่ยวสัมผัสไอหนาวกันหรือยังคะ หลังจากที่กรมอุตุนะคะได้ประกาศให้ประเทศไทยค่ะ เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ซึ่งทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะ ก็ได้มีการเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ชอบสัมผัสธรรมชาตินะคะ เตรียมสัมผัสความงามท่ามกลางไอหนาวของเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน ซึ่งจะเปิดให้เข้าชมในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะในขณะที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์นะคะ ก็ได้มีการเปิดเทศกาลชมดาวรับหนาว ซึ่งจะมีการเปิดอีเวนต์แรกในวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรับหนาววันแรกของทางภาคเหนือนะคะ ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศค่ะ ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวออกไปสัมผัสลมหนาว พร้อมกับเก็บภาพบรรยากาศทะเลหมอกและแสงอาทิตย์แรกบริเวณทางขึ้นดอยอินทนนท์ โดยเช้าวันนี้นะคะ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่อากาศเย็นในตอนเช้าค่ะอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้นะคะ วัดได้ สิบเอ็ด องศาที่ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ส่วนพื้นราบในอำเภอเมืองเชียงใหม่อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหก องศา และต่อจากนี้นะคะ อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนะคะ อยู่ที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะและนี่นะคะก็เป็นภาพมุมสูงที่เก็บบรรยากาศความงามให้คุณผู้ชมได้สัมผัสผ่านสายตา ก่อนที่จะไปสัมผัสสูดไอหนาวด้วยตัวเอง ซึ่งก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวนะคะ เริ่มสวมเสื้อกันหนาวทยอยขึ้นไป รับอากาศเย็นๆบนยอดดอยอินทนนท์กันบ้างแล้วค่ะ ซึ่งทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะ ก็เตรียมจัดกิจกรรม เปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ค่ะหลังปิดเส้นทางท่องเที่ยวเพื่อให้ธรรมชาติได้รับการฟื้นฟู ตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็รวมระยะเวลา ห้า เดือนค่ะ โดยเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ เดินเท้ามาสัมผัสความงดงามธรรมชาติที่สวยงาม ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน ซึ่งจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะก่อนเปิดให้เข้าเดินตามเส้นทางตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา ตลอดเส้นทางนะคะ ก็จะมีมัคคุเทศก์ท้องถิ่นเป็นผู้นำเที่ยว พร้อมให้ความรู้ต่างๆ ตลอดระยะทาง สามจุดสอง กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาเดินเท้าไปกลับนะคะ ก็ สาม ชั่วโมงค่ะ โดยนักท่องเที่ยวที่มาถึงนะคะ และลงทะเบียนเป็นกลุ่มแรกค่ะ ก็จะได้รับรางวัลบ้านพักในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ หนึ่งหลัง และก็รางวัลอีกมากมายค่ะซึ่งทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะ ก็ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวให้ปฏิบัติตามข้อแนะนำ โดยเฉพาะการรักษาธรรมชาติไม่ทิ้งขยะไม่เด็ดดอกไม้ เพื่อให้ธรรมชาติคงความสวยงามดังเดิมค่ะ ขณะที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่าสดรนะคะ ก็ชวนคนไทยดูดาวหนาวนี้กับการเปิดเทศกาลชมดาวรับลมหนาว เปิดฉากดูดาวเริ่มอีเวนต์แรกสอง พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ณ อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นไป จนถึงช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ สำหรับฤดูหนาวปีนี้ค่ะ ก็มีวัตถุท้องฟ้าและปรากฏการณ์ดาราศาสตร์น่าสนใจให้ชมมากมายค่ะ ทั้งปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีใกล้โลก ปรากฏการณ์ดาวอังคารใกล้โลก ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ ดวงจันทร์ กาแล็กซี่ เนบิวลา กระจุกดาว และกิจกรรมดูดาวครั้งแรกของฤดูหนาวนี้นะคะ พบกับการกลับมาเปิดหอดูดาวอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง ในธีม Beyond the Galaxy ชวนส่องดาว และวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์หลากชนิดค่ะ พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ก็มีการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวแต่งกายธีม Beyond the Galaxy ร่วมงาน สามารถลุ้นรับรางวัล Limited พบกันที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ สำหรับกิจกรรมต่างๆที่ทางนลิตจัดขึ้นในช่วงเทศกาลชมดาวซึ่งมีขึ้นทั่วประเทศนะคะ นับเป็นโอกาสดีค่ะที่ผู้เข้าร่วมจะได้สะสมแต้มในกิจกรรมนลิตพอยต์เพียงเข้าร่วมนลิต Public Night ดูดาวทุกคืนวันเสาร์ รวมถึงกิจกรรมพิเศษอื่นๆเพื่อสะสมแต้มออนไลน์ และแลกรับของที่ระลึก Limited Edition ซึ่งของที่ระลึกนะคะก็จะขึ้นอยู่กับจุดแลกรับของแต่ละแห่งค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ทางเพจ Facebook นลิตสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ